สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ยายเม็งนะคะกำลังสับมะยอนะคะ เพื่อที่จะตำนะคะ นี่มะยอมีแต่ลูกสวยๆสดๆนะคะ เพิ่งเก็บมาจากต้นนะคะ แต่ลูกใหญ่ๆเลยเขาแก่มากแล้วนะคะ นี่ค่ะ แต่ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ ยายจะตำใช่ไหมคะ ยายเม็งค่ะ โอเค เดี๋ยวแกสับก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ทำการตำนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ มะยอเขาก็จะมีเมล็ดนะคะ ก็ฝานเอาแต่เนื้อของเขาเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการตำนะคะ ว่ายายปรุงใส่อะไรบ้างนะคะ ค่ะตอนนี้ยายก็ตำนะคะ ยายตำพริกใช่ไหมคะ ใส่พริกไปแล้ว
อืม
แล้วก็ใส่มะ
ใช้พริกไปแล้ว
อย่าใส่มะยอลงไปนะคะคุณผู้ชม
อ่า
จะใส่มะนาวด้วยเหรอคะ มะยอก็เปรี้ยวแล้วนะ จะใส่นิดนึงคิดว่า
ใส่บักนาว นาวคือบ่มีน้ำว่ะ
ค่ะยายก็ใส่มะนาวด้วยนะคะ นี่อะไรคะ
หมูแดง
มดแดงค่ะคุณผู้ชม มดแดงนี่เก็บ มดแดงนี่คั่วแล้วใช่เนาะ คั่วสุกแล้ว
จ้า
คั่วสุกแล้ว
หมูแดงขัวแม่มัน
แม่มดแดงค่ะ ทีนี้ใส่รสดี
ใส่รสดีใส่ผงชูรส
ปลาร้า ปลาร้าด้วย คุณผู้ชมคะเขาบอกว่า มะ มะยอเนี่ยมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ เป็นยานะคะคุณผู้ชม เอ่อถ้าถ้าเราทานบ่อยก็จะดีต่อสุขภาพนะคะ เอาได้แล้วมันจะชิมดูนะคะคุณผู้ชม
Can you just take some pork out for him?
โอเค ได้แล้ว อร่อยแล้วค่ะ ยายตักออกนะคะคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มากินมากินด้วยกันค่ะตำมะยอค่ะคุณผู้ชม โอ้แซ่บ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  นี่นะคะคุณผู้ชมอุ้ย เราจัดให้นะคะ แบบนี้ สวยๆตำมะยอเราจัดก่อนเราจัดก่อน เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ กินตำมักยอได้จ้า
นี่
ตำมักยอ
ปลาตำมะยอนะคะ ยายเม็งนะคะ โอเคค่ะ
<laughs> กินค่ะ
ขอบคุณค่ะ